กระแสวันนี้นะครับเป็นเรื่องของเดอะปลานะฮะตอนนี้งานเข้านะครับเพราะว่ามีเพจเนี่ยนะฮะจับผิดนะครับ
แค่พฤติกรรมของหลวงปู่เนี่ยมันจะเป็นพระอรหันต์ได้ไงตามที่ลูกศิษย์เขาอ้าง ใช่ไหมคือแค่ศีลเนี่ยยังไม่ได้และที่สำคัญอ้างว่าตัวเองเป็นอัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์บ้าบอคอแตกอะไรผมว่ามันไม่ใช่อัลไซเมอร์บางเวลาหรือเปล่ามันปล่อยไว้ได้ยังไงเราไม่เคยไปใส่ฟาร์มใส่ร้ายเขาก็คือเหตุการณ์จริงหลักฐานมันชัดเจนแล้วผมมาจะมาทำร้ายพุทธศาสนาได้ไงฮะเพราะผมนับถือพุทธแต่ผมไม่ศรัทธาคนที่บวชเพื่อเป็นอาชีพของตัวเองคนที่เอาศาสนามาหากินเรารับไม่ได้
เรื่องของหลวงปู่เป็นอัลไซเมอร์รวมไปถึงที่จับนมนั้นเขาบอกว่าอะไรนะครับรักษาโรคอ่านี่แหละครับผมท่านผู้ชมครับ ยาวละฮะเพราะว่าหลายๆอย่างก็ต้องตรวจสอบกันนะครับ โรคอะไรอ่ะกัน โรคมะเร็งเต้านมไงจับนมแล้วหาย
ไม่ใช่ โรคลมชัก
ทำไมเขาชักอย่างนั้นน่ะ
ลมชัก
อ๋อ แล้วมันชักว่าวเหรอพี่
มือจับใครเนี่ย หายจากโรค อ้างว่าหลวงปู่เส จับและหาย รู้สึกไงผมด้วย นั่นก็คือวิญญาณ พอมือออกปั๊บมันก็จะหาย หายไหม มันก็ทำให้เราปวดไม่รู้ไม่รู้จักเลยให้สังเกตที่ปลายเท้าอย่างเดียว รู้รู้รู้สึกยัง อ้าวลูกออกมันก็จะหายชาครับ หายไหมเอาแตะนิดเดียวแตะนิดเดียวก็ได้แตะแตะนิดเดียวโอเคให้สังเกตที่ปลายเท้า รู้รู้รู้สึกยัง รู้สึกไหมเนี่ยสิ่งที่หนูรับรู้ที่ปลายเท้าคือพลังงานของวิญญาณที่มันอยู่ในตัวเรามันทำให้เราป่วยและไม่รู้จักหาย อ้างว่าหลวงปู่เส จับและหาย จับมือหมอไว้เลย มันก็จะวิ่งลงที่ปลายเท้าอีกรู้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 สึกยัง
ใช่
นั่นคือผี ที่ทำให้ร่างกายเราแย่อยู่แบบนี้เอามือออกก็จะหาย หายไหม
ใช่
หนูกำลูกหมอดิมันมันก็จะไปกำลูกหมอ มันจะวิ่งไปแล้วไปยัง
ใช่
ไปไหมนั่นแหละคือวิญญาณอยู่ในตัวหนูถึงทำให้ร่างกายหนูแย่อยู่แบบนี้ เข้าใจไหมเอาลูกออกมันก็จะหาย หายไหมหมอจับแค่แค่เส้นผมหนูอะมันมันก็มันก็ไปแล้วไปยัง
ไป
ไปไหมฮะนี่แบบมันมีวิญญาณอยู่ตัวน้องเยอะมากเลย
อันนี้ผมกำลังอ่านจากทางเพจขออยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return
Return ค่ะ
นะครับนี่เขาเขียนนะฮะการโม้โอ้อวดสรรพคุณการรักษาที่ผิดผิดสร้างความงมงายความเชื่อแบบผิดผิดนะฮะยกตนข่มคนอื่นนะทั้งที่ตัวในปลาเองเนี่ยมีพฤติกรรมเช่นเดียวกันในปลาเนี่ยนะ สอนคนให้ยึดในคำสอนของ ผู้ศาสนาไม่ให้คนงมงายไม่เชื่อในพูดผีปีศาจสิ่งเร้นลับหรือแม้กระทั่งต่อต้านการตั้งศาลแต่วันนี้ในปลาเองทำหมดย้อนแย้งกับคำพูดตัวเองทั้งนั้นเออ
ก็คือคนเราอ่ะพูดได้แต่ไม่มีหลักฐานก็พูดได้
อย่างเงี้ยมีองค์ไหมอ่ะอย่างงี้มีองค์ไหม
มีองค์ชาติอย่างเดียวพี่
คุณที่พูดเก่งเก่งนะ
ไม่ได้เก่ง
ก่อนห้าปีก่อนคุณไม่เห็นพูดเก่งขนาดนี้
ผมพูดความจริงพี่คนพูดความจริงไม่กลัวอะไรอยู่แล้วครับ
อย่างคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มาบอกว่าเอ่อเรื่องผีสาง ไม่ใช่เรื่องจริงโอ้ยมันโกหกมางุ้นงี้แต่ตัวคุณเองไปไหนก็หาวอดวอดหาวอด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 หาวอดวอดแล้วคุณไปหาอย่างเงี้ย
แต่ผม
ไปชี้จุดศพตายอย่างเงี้ยใครตายที่ไหนคุณหาวอยู่ตรงนี้ต่อตายตรงนี้แล้วองค์องค์ที่ว่าลงที่หาวหาวนี่คืออะไร
ไม่มีครับ
การเปิดกิจการโดยไม่ถูกกฎหมายแต่รับรักษามีหลักฐานและพยานบุคคล มีการใช้ยาฉีดยาโดยบุคคลที่ไม่ใช่แพทย์จนเกิดมีผู้เสียหายบางรายถึงชีวิตในเวลาต่อมาเปิดกลุ่มกับเพื่อนชักชวนกันเข้ารับข่าวสารที่ผิดๆโฆษณาชวนเชื่อไม่มีการรองรับจากหน่วยงานของแพทย์หรือสาธารณสุขมีรายได้จากการเปิดกิจการแบบผิดกฎหมายแต่ไม่เคยเสียภาษีรายได้เลยในบริเวณบ้านของนายปลาที่เปิดการรักษามีบุคคลร้องเรียนเรื่องการทำร้ายร่างกาย มีบุคคลร้องเรียนเรื่องการทำร้ายร่างกายมีการล่ามผู้ป่วยโหคุณเยอะแยะมากมายเนี่ยเขายาวมากเลยนะเขาบอกคุณเคยพูดว่าเมียคุณเนี่ยเป็นหมอศัลยกรรม
พี่ครับผมมาที่ศัลยกรรมเพราะว่าเขาไปฉีดหน้าเพื่อนกับวันเนี้ยก็ผมพูดผิดตรงไหนอ่ะเพราะเขาฉีดพวกเนี้ย
คุณก็เลยบอกว่าเขาเป็นหมอศัลยกรรมแต่คำว่าเป็นหมอศัลยกรรมเนี่ย มันอาจจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้หรือเปล่า
พี่มันจะเข้าใจผิดได้ไงเขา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 เองอ่ะ
คนเข้าใจผิดอย่างเงี้ยอ่ะ
ผมว่าไม่น่าเข้าใจผิดเพราะ
เข้าใจผิดสิ
ผมพูดเฉพาะในกลุ่มของของของผม
อ๋อเป็น
เนี่ยพี่จับได้ครับมันเคลื่อนได้ครับได้ครับ
อุ้ยต้องไปหาหมอนะ
ไปหาหมอยัง
ก็เมียเป็นหมออยู่แล้วไปหาทำไมพี่
เออเมียเขาเป็นหมอ
เมียไม่รักษา
เมียรู้ไม่เป็นไรไม่เป็นอะไร
ไม่ได้เป็น
ไม่เป็นไรพี่ก็เป็นแบบนี้ก็เป็นหมอปลาคนเดิม
เป็นหมอ
เออ
เป็นหมอผีเหมือนกัน
ภรรยาเป็นหมออะไร
หมอศัลยกรรมครับ
ทำศัลยกรรมเลย
ทำความสวยความงาม
ใช่ครับภรรยาผมครับ
อ๋อ
คือจดทะเบียนกันแล้ว
นี่
แต่ตอนนี้ที่บ้านก็คือเมื่อผมมีแฟนอ่ะแฟนเขาเป็นหมอวิทยาศาสตร์ ตอนนี้คือเราใช้ทั้งทั้งทั้งสองศาสตร์ทั้งสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็สิ่งที่มองเห็นมาช่วยกันนะครับพี่
โอ้เหรอรู้จักรู้จักหมอปลามารู้จักกันได้ยังไงฮะ
คือที่บ้านนะคะดูทีวีแล้วก็ดูพี่เขาที่เป็นมือปราบเนี้ยค่ะแล้วหนูไม่ชอบด้านนี้แล้วก็ไม่มีความเชื่อด้านนี้
เพราะเราทำงานศาสตร์ของเราด้วย
ด้านหนึ่ง
เพราะเราทำงานศาสตร์ของเราด้วย
ด้านหนึ่งด้านหนึ่งด้านหนึ่ง
ที่มันเป็นเหตุและผลแต่ของเขานี่แบบ
งานเขายุ่งอ่ะพี่กนกตอนนั้นเพิ่งรู้ทีหลังว่างานเขายุ่งอ่ะ
คุณน้ำฟ้าทำงานอะไรนะ
ก่อนเขาเปิดคลินิกเสริมความงามด้วย
อ๋อ
เยอะครับแล้วก็ผ่าตัดเขาจบเฉพาะทางเกี่ยวกับการผ่าตัดเขาเปิดคลินิกเสริมความงามด้วยก็ผ่าตัดเขาจบเฉพาะทางเกี่ยวกับการผ่าตัดการผ่าตัดการผ่าตัดแฟนเขาเป็นหมอวิทยาศาสตร์แฟนเขาเป็นหมอวิทยาศาสตร์แฟนเขาเป็นหมอวิทยาศาสตร์เขาช่วยเหลือคนเหมือนเหมือนผมเขาช่วยเหลือคนเหมือนเหมือนผม คือมันจบตรงนั้นนะพี่ มีดาราหลายคนนะครับตอนนั้นเขาว่าจีบ แฟนผมเยอะแต่แฟนผมไม่ยุ่งกับใคร
จุดที่คุณน้ำฟ้ายินยอมเป็นแฟนเนี่ยเอาอะไรเป็นจุดวัดเนี่ยและยอมเป็นแฟน
ที่เขาพูดมาในตัวหนังสือที่ผ่านตัวอักษรมัน
เราสัมผัสได้
มันชัดเจนมากแล้วผู้ชายคนนี้แบบน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก
อืมแล้วทุกวันนี้เวลาหมอปลาไป ไปช่วยคนที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยไปด้วยกันไหมคะ
ไปด้วยกันค่ะ
ก็คือแต่ก็เอายาทางวิทยาศาสตร์ไปด้วยถ้าเจอใครข้างทางเราก็สามารถช่วยเหลือเขาได้พี่ คือความเป็นหมอของเขาก็คือยังเป็นหมออยู่ตลอด
คุณไปฉีดยาให้กับคนไข้จริงหรือเปล่าที่อยู่ในบ้านหมอปลา
หนูไม่ได้ฉีดค่ะเขามาหาหนูที่บ้าน
เขาบอกว่าคุณไปให้น้ำกงน้ำเกลือไปลงเข็ม
ก็เขาเล่าว่าพี่
อันนั้นภาพถอดนะคะ
นี่คุณทำอะไรนะ
อ๋ออันนี้ของป้าหนูเอง
แล้วเมื่อก่อนคุณเป็นหมอมาจริงๆเหรอ คุณเป็นหมอไหมไม่ได้เป็น
ไม่ไม่ค่ะ
ยืนยันไม่ได้เป็นนะ
ไม่ค่ะ
เอาละครั้งหนึ่งที่ออกเคยออกมาพูดเป็นหมอนี่
ผมพูดเองผมให้เกียรติว่าแกอยู่ที่คลินิกอะครับ
คุณไม่เรียกเขาหมอคน
เพราะเราเรียกเมียเราอะ
ได้ไง
เราเรียกเมียเราอะก็เราเรียกเมียไม่เรียกคนอื่นนะพี่
คุณเรียกหมอหมอหมอฟ้าคนก็เลยคิดว่าคุณเป็นหมอไม่ไม่ฉีดให้ผัวคุณบ้างเนี่ย
โอ้ยฉีดทำไมพี่
จะได้ขาวๆหน่อย
โอ้ยไม่ต้องขาวพี่ผมเกิดจากสวรรค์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 
ไม่แค่นี้ก็หล่อพอแล้วค่ะไม่เป็นไร
ในกรณีที่บ้านหมอปลานะครับไม่เคยมีการให้น้ำกงน้ำเกลือฉีดยาให้คนป่วย เอาเข็มออกมี
มีแน่นอนค่ะ เพราะว่านั้นเขาไม่ออกเลือดมันย้อนอยู่อย่างนี้แล้วใครออกเขาก็เดินหนีกัน
แต่ว่าเขาปักมาเองเหรอ
ไม่ค่ะเขามาทั้งสายน้ำเกลือเลย
เขามาทั้งสายน้ำเกลือปักมาก่อนอยู่แล้ว
ต้องถามมูลนิธิหลายหลายหลายมูลนิธิเลยค่ะมีเป็นพยานให้ได้ด้วย
แล้วคุณก็ดึงออก
ไม่ทุกคนไปนะคะ
แต่ว่าไอ้ที่ที่เสียบอะไรนี้ไม่เคย
เจอใครข้างทางเราก็สามารถช่วยเหลือเขาได้พี่ คือความเป็นหมอของเขาก็คือยังเป็นหมออยู่ตลอด พี่เห็นไหมแม้กระทั่งเราไปที่ไหนก็ต้องมีกระปุกยายาเข็มยาฉีดแม้กระทั่งสารน้ำเกลือไปที่ไหนก็ต้องมีกระปุกยายาเข็มยาฉีดแม้กระทั่งสารน้ำเกลือ
ช่วยทั้งสองศาสตร์เลย
ทั้งสองศาสตร์พี่ครับเมื่อตอนเขาป่วยอ่ะ เออเขาบอกว่าผมบอกว่าผมเดี๋ยวผมจะไปด้วยผมว่าไม่ต้องไปหรอกถ้าถ้าผมไปก็มีคนช่วยเหลือคนไงถามว่าไปตรงนั้นผมช่วยเหลือได้ไหมก็ช่วยเหลือไม่ได้เพราะมันเป็นทางวิทยาศาสตร์
แต่ถ้าเกิดหมออยู่เนี่ยยังช่วย
ยังช่วยเหลือคนได้ แล้วแบ่งเนื้อไปให้เขาได้ ผมว่าไม่น่าเข้าใจผิดเพราะ
เข้าใจผิดสิ
ผมพูดเฉพาะในกลุ่มของของของผม
อุ้ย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 และอะไรไอ้ดูดซับคืออะไร
ไอ้ดูดซับยังไม่รู้เรื่องเลย
เขาบอกคุณเอาอะไรนะเหมือนกับเป็นแม่เหล็ก
ใบเงินใบทองใบขนุนใบคูณใบวาสนาดอกดาวเรืองกาวราเทคแม่เหล็กดูดขนาดเล็กกับขนาดใหญ่พอติดเสร็จนะครับก็เอาไอ้แม่เหล็กดูดลูกใหญ่นะครับเอาเชือกหรือว่าตะปูครับมาตอกแฝนไว้ในบริเวณบ้านครับหรือสถานที่ที่เราประกอบธุรกิจครับ ส่วนลูกเล็กนะครับพี่ไปจ้างเขาเคลือบเอาไปเรียกไปก่อพระเอามาพกติดตามตัวพี่ไว้นะครับปกติไอ้แม่เหล็กตัวเนี้ยมันจะต้องดูดโลหะดูดเหล็กครับแต่ทีเนี้ยเราไปแก้วงจรของพวกมันใหม่ครับเราให้มันดูดเงินดูดทองดูดวาสนาเข้ามาในบ้านส่วนใบวาสนาครับตอนที่พี่ขยี้ครับให้พี่พูดคำว่าเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยครับตัวที่ผมอธิบายให้พี่กลับไปทำนี่นะครับ มันก็มาจากหลักคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละครับธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมานะครับ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี่นะครับมันแปลว่าธรรมชาติครับ
เอาแม่เหล็กไปผสมกับสมุนไพรเขียวๆ
ที่ไม่ใช่ครับ
มาดูดซับดูดอะไร
ไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้ถ้าใครเข้าใจหลักของศาสนาจะรู้เลยว่าธรรมะมันแปลว่าธรรมชาติและบางครั้งเนี่ยการที่จะหลอกคนเนี่ยการที่จะหลอกคนเนี่ยการที่จะหลอกคนเนี่ยเราต้องมีกุศโลบายอย่างหนึ่งคือไอ้คนที่ไม่เข้าใจอ่ะคือไม่ได้ศึกษาเรื่องธรรมะ
ใช่
บอกเธอไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ
เหนือธรรมชาติที่พิสูจน์ไม่ได้ผมไม่เชื่อครับที่พิสูจน์ไม่ได้ผมไม่เชื่อครับ
เมื่อปีที่ผ่านมาเขาไปไหว้พญานาคกันเธอเชื่อไหม
ผมไม่เชื่อ
อ่ะทำไมอ่ะ
พี่เคยเห็นพญานาคปะล่ะ พี่เคยเห็นพญานาคปะล่ะ พี่ก็เห็นแค่ความฝันแล้วพี่ก็มโนกันมาเองอ่ะ
ไม่แต่ที่เขาบอกพิสูจน์ว่ามันมีแบบอะไรวิ่งใต้ใต้ผิวน้ำ
ตาม
ต้องมีปลาดิพี่
ไม่ตามพุทธประวัติก็มีพูดถึงพญานาคนะเขาพูดถึงนะ
แล้วพี่เคยเคยเจอ
ก็มันเรา
ก็มันก็มีคนเคยเจอแต่แกไม่เคยเจอ
หน้าบ้านนะครับที่เขาชอบเอาพวกรูปสิงสารสัตว์มาตั้งไว้หน้าบ้านให้พี่กลับไปแก้เคล็ดไปนะครับถ้าบ้านตรงข้ามครับเขาแฝงคุดไหมครับหรือว่าตรงกับธนาคารที่เป็นตาคุดหรือหลักกิโลเมตรที่มีคุดติดไหมครับให้พี่ครับไปหากรรไกรตัดผ้าหรือตัดกระดาษมาแขวนไว้หน้าบ้าน เพราะว่าคุดมันจะกลัวกรรไกรครับกรรไกรจะตัดปีกไหมครับมันก็จะบินกันไม่ได้ก็จะเกิดโชคลาภไหมครับถ้าบ้านตรงข้ามกับพี่ครับเขาเอารูปสิงห์ครับมาตั้งไว้หน้าบ้านเขาเนี่ยให้พี่ครับกลับไปหารูปสิงห์ของเขาเลยครับมาตั้งไว้หน้าบ้านพี่แต่สิงห์ของพี่จะต้องเป็นสิงห์ตัวขนาดเล็กๆครับเอามาตั้งไว้ได้สองตัวพอครับ เดี๋ยวไอ้สิงห์ตัวใหญ่บ้านตรงข้ามมันเห็นครับมันนึกว่าลูกมันครับมันก็จะนมไม้ลูกกินครับพี่ก็จะเกิดโชคลาภไปครับพี่ครับผมให้พี่ดูตัวอย่างบ้านหนึ่งหลังครับบ้านหลังนี้คือบ้านจริงครับบ้านเสียเล็กเมื่อก่อนเจ้าของบ้านรวยมากแต่เจ้าของบ้านครับไปเสียทีพระ พระหล่อขายนกอินทรีมาตัวครับที่ตั้งบนหลังคาบ้านที่ผมวงกลมไว้นกมันอยู่สูงกว่าบ้านมันอยู่เหนือบ้านหรอครับมันก็เหยียบหัวเราลงดินครับ หมดไปเป็นพันล้านครับ ตอนนี้ทุบทิ้งแม่งไปแล้วฮะพอทุบทิ้งเสร็จแกก็ดีขึ้นทันทีครับ
แต่ที่พิสูจน์ไม่ได้ผมไม่เชื่อครับ
บ้านของแกเลี้ยงวัวนมไว้ครับแต่เอาสิงไปตั้งไว้หน้าบ้านสิงแม่งก็แดกวัวทุกเดือนครับ
เห็นมีคนเพิ่งมาตั้งตรงข้ามบ้านพอดีอะค่ะเป็นสิ่งแล้วก็มีอะไรอยู่ในป่าไม่รู้เหมือนกันเพิ่งจะเห็นเมื่อสัปดาห์นี้
แล้วก็สิงตัวเล็กมาตั้ง
แต่ที่พิสูจน์ไม่ได้ผมไม่เชื่อครับ
เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
ค่ะ
เจว่า
หน้าบ้านน่ะเขามีรูป
รูปไปนะ บ้านใครบ้านเจ๊เองใช่ไหม อ๋อเขาไปลงฆ่าสัตว์ เจ๊เอารูปยักษ์มาตั้งไว้หน้าบ้านเจ๊ดิ แต่เขาเขาเอารูปหมูตั้งไว้ใช่ไหม เจ๊เอารูปยักษ์เลย ไปหารูปยักษ์ครับไปหารูปยักษ์ครับไปหารูปยักษ์ครับมโนกันมาเองอ่ะ
ไม่ตามพุทธประวัติก็มีพูดถึงพญานาคนะเขาพูดถึงนะ
แล้วพี่ใครเคยเจอเพราะว่าพุทธมาจากวัวกันไกลครับการไกลจะตัดปีกครับมันก็จะบินกันไม่ได้เรื่องจริงครับแต่ผมยังเชื่อว่าพญานาคไม่มีจริงเพราะ ผมไม่เคยเจอตัวเป็นนะพี่เจ๊เอารูปยักษ์มาตั้งไว้หน้าบ้านเจ๊ดิเจ๊เอารูปยักษ์เลยยักษ์มันแดกหมูหมดเลยยักษ์มันแดกหมูหมดเลยถ้ามันมีจริงไม่ต้องเอาพญานาคมาใส่โหลไว้พี่ดูดิพี่มีไหมพี่ก็เป็นแค่จินตนาการกันเองมันเป็นเรื่องปัญญาอ่อน
คุณเชื่อในสิ่งที่บางอย่างที่มองไม่เห็นแต่คุณเชื่อมันมีจริงเช่น
อะไร
บ้าง
เอ่ออย่างเช่นไอ้เรื่องวิญญาณผมเชื่อไอ้เรื่องวิญญาณผมเชื่อ
ใช่
อ้าวอ้าวอ้าว
ตอบเร็วเร็วตอบเร็วเร็วตอบคำถามอะไรของมึง
อย่าทะเลาะกัน
พญานาคมีจริงป่ะผมก็ยังไม่เคยเห็นเพราะยังไม่มีใครเอาใส่ดองมาให้ผมดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเชื่อเรื่องของวิญญาณไหม
จะไปไหว้ผีไหว้สางไหว้เทวดาผมไม่เชื่อเพราะไงครับที่พิสูจน์ไม่ได้ผมไม่เชื่อครับ
ส่วนตัวของหมอปลานี่นับถือนับถือเทพอะไร
ผมนับถือศาสนาพุทธครับ
มีพระพุทธรูปมีองค์ฤาษี
พระชีวกะแล้วก็นี่มีสายสิญจน์ด้วยนะคะ
มีสายสิญจน์ด้วย
โดยรอบเลย
พี่ยังเทศพวกนี้ผมพูดเลยว่าไม่มีของผมแม้แต่องค์เดียว
เอา เอา เอา
มีพระพุทธรูปมีองค์ฤาษี
พระชีวกะพระชีวกะพระชีวกะ
ยาตัวเนี้ยปูชีวกโกมารภัจเนี่ยเป็นคนเอามาให้แต่ที่พิสูจน์ไม่ได้ผมไม่เชื่อครับพี่ยังเทศพวกนี้ผมพูดเลยว่าไม่มีของผมแม้แต่องค์เดียว
อ้าว
ไม่ใช่ของผมเลย
แล้วอยู่ในบ้านคุณหมอ
เขาเอามาวางไว้เลยเขาไม่เอากลับไป
ค่ะ
ผมนับถือรักกับพระซองของพระพุทธเจ้าครับ
นับถือธรรมะคำสอน
คำสอนผมไม่ได้นับถือปูนป่านพี่มาพี่บางคนเนี่ยมันนับถือปูนป่านไงพอมันกล้าปูนป่านเสร็จมันกล้าไปทำเหลวต่อผมนับถือรักกับพระซองของพระพุทธเจ้าครับ
นับถือธรรมะคำสอน
คำสอนผมไม่ได้นับถือปูนป่านแต่ผมนับถือรักคำสอนและผมมาปฏิบัติ
ค่ะ
พี่มาพี่บางคนเนี่ยมันนับถือปูนป่านไงพอมันกล้าปูนป่านเสร็จมันกล้าไปทำเหลวต่อแล้วคนนับถือปูนป่านนั่นแหละ แต่ถ้าคนนับถือธรรมะ มารต่อธรรมะที่พระอาจารย์สอนเนี่ยมาปฏิบัติไง
ตัวคุณเองเนี่ยมีการรักษาคนโดยที่ไม่มีใบอนุญาต
ครับ สมมุติอ่ะขอโทษนะสมมติพี่หนุ่มอ่ะไปเจอคนกำลังเขาเรียกว่าประสบอุบัติเหตุอ่ะ แล้วเขาเจ็บปวดเนี่ย
ช่วยสิ
อ่าก็เหมือนกันนะครับอย่างวันนี้ก่อนที่จะมารายการพี่เนี่ยมาหาผมคนหนึ่งเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองผมก็เถียงแกว่าแกว่าแกโดนผีเข้าผมว่ามันไม่ใช่มะเร็งต่อมน้ำเหลืองคุณต้องไปหาหมอวิทยาศาสตร์ก็ไล่กลับไปหาหมอวิทยาศาสตร์
มีไหมคุณไปรักษาคนที่เป็นมะเร็งคนที่เป็นโรคตับคนเป็นนู่นนี่คุณรักษาไหม
เราจะแนะนำไปโรงพยาบาลครับหลายคนครับเคยได้ลูกผมไปแล้วสามารถรักษาคนได้ครับและตอนนี้มีนายแพทย์หลายโรงพยาบาลมากครับเอาลูกเหล่านี้ไปรักษาคนป่วยครับเจ็บตรงไหนคือปิดตรงนั้นครับ
อ๋อ
เอารูปคุณหมอปิดตรงที่เจ็บอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเดือนหนึ่งผมใช้ลูกเป็นแสนใบครับเดือนหนึ่งผมใช้ลูกเป็นแสนใบครับ
โอ้โหโอ้โห
ปวดฟันเนี่ยไม่เกินสิบห้านาที
สิบห้านาที
พอปิดปั๊บไปจากมันจะเห็นผลเลยพี่น้องฮะ คือเจ็บแข้งเจ็บขาปวดหัวปวดคอปวดฟันปวดเอวปวดหลังปวดประจำเดือนใช่ไหมหมดถ้าคือเกี่ยวข้องกับการปวดอะลูกพวกนี้ใช่ไหมหมด ที่ผมบอกแหละนายแพทย์ร้านโรงพยาบาลตกใจ อะไร ลูกกระดาษจะรักษาคนไหนเขาเรียกว่าไอ้รูปเนี่ยมันเป็นยาสามัญประจำบ้านเลยพี่นกถ้าเกี่ยวกับการปวดเนี่ยใช้ได้เลย
มะเร็งอย่างเงี้ยหมอ
ใครมาหาผมเนี่ย ผมรักษาได้อย่างพี่ถามว่าเป็นโรคมะเร็งเนี่ย พี่ คนเป็นโรคมะเร็งเนี่ยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยผมรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าผมรักษาให้
มีไหมคุณไปรักษาคนที่เป็นมะเร็งคนที่เป็นโรคตับคนเป็นนู่นนี่คุณรักษาไหม
จะแนะนำไปโรงพยาบาลครับเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยผมรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าผมรักษาให้
มะเร็งเม็ดเลือดขาว
เม็ดเลือดขาวเนี่ยรับประกันล้าน
เพราะเคยรักษาหายมาแล้ว
รักษาให้มาเป็นรอยขนเลยไหมฮะรักษาให้มาเป็นรอยขนเลยไหมฮะเอาแบบที่ว่าเดินไม่ได้บวมไตมันพังแล้วแบบเนี้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
รับรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเม็ดเลือดขาวเนี่ย
หมอรักษาไงบอกหน่อยได้ไหม
ที่ผมใช้สมุนไพรคือยาตัวเดียวคือเม็ดพริกไทยนี่แหละยาตัวเนี้ยผู้ชีวกโกมารภัจเนี่ยเป็นคนเอามาให้แต่ให้คาถามาผมสิบหกตัวไปปลุกเสกยาตัวเนี้ย ยาทุกคนยาทุกโรคผมให้กินยาตัวนี้หมดเลย
ค่ะ
ยังเม็ดเลือดขาวพี่ สมมติว่าคุณทานยาไปมาตั้งยี่สิบวันเนี่ยคุณไปวัดเกล็ดเลือดเนี่ยฮะมันจะขึ้นเลยครับ
เป็นมะเร็งไม่รับมีไหมคุณไปรักษาคนที่เป็นมะเร็งคนที่เป็นโรคตับคนเป็นนู่นนี่คุณรักษาไหม
รักษาให้มันเป็นรอยขนเลยไหมฮะรักษาให้มันเป็นรอยขนเลยไหมฮะ
อ้าวอ้าวอ้าว
คือตอนนี้เล่นแบบปวดหัวตึบอะ
ปวดหัวปวดคอปวดฟันปวดเอวปวดหลังปวดประจำเดือนเกินสิบห้านาทีผมรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าผมรักษาให้
Amazing มากเลยพี่